จะดีไหมคะ หากมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่สามารถยับยั้งเชื้อโควิดและฟื้นฟูภาวะเรื้อรังหรือลองโควิดในผลิตภัณฑ์เดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพได้ อี พี สาม นี้เรามาทำความรู้จักผลิตภัณฑ์ดังกล่าวกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่กล่าวถึงคือ โพสไบโอติก โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพจากผลผลิตของโปรไบโอติกผสมสมุนไพรจนได้สารสำคัญหลักๆ เช่น นิวคลีโอไทด์ ในรูปแบบ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และสารสำคัญอื่นๆ แบบธรรมชาติ นำมาบรรจุแคปซูล โดยผ่านการวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยเห็นผลรวดเร็วจากผู้ป่วยจริงเป็นจำนวนมาก เราย้อนกลับไป อี พี สอง เมื่อผู้ป่วยได้รับเชื้อ ไวรัสก็จะเข้าไปในเซลล์ของลำคอ ทางเดินหายใจ ปอด ถุงลม และใช้องค์ประกอบในเซลล์มาเพิ่มจำนวนเป็นตัวไวรัสเอง เป็นจำนวนมาก จนเซลล์เสียหาย เกิดการอักเสบ และหน่วยย่อยในปอด ไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ ส่งผลให้การทำงานของเซลล์ทั่วร่างกาย ที่ต้องการออกซิเจนเสียหายผิดปกติเป็นวงกว้างมากขึ้น และแสดงอาการป่วยมากขึ้นมากขึ้น ตามจำนวนความเสียหายของเซลล์ในร่างกาย เมื่อเราทานผลิตภัณฑ์โพสไบโอติกเข้าไป จะช่วยยับยั้งไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์ และหยุดยั้งเอนไซม์ที่ช่วยการเพิ่มจำนวนของไวรัส พร้อมกันนี้จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เพื่อกำจัดไวรัสอีกทางหนึ่ง และช่วยปรับสมดุลภูมิ เพื่อไม่ให้ภูมิกลับมาทำลายเซลล์ปกติ พร้อมกำจัดพิษและของเสียออกจากเซลล์ ลดการอักเสบ กระตุ้นระบบเผาผลาญที่ช่วยสร้างพลังงาน ทำให้สดชื่น มีแรง รวมถึงระบบภูมิ ระบบซ่อมแซม และระบบสมดุล และนี่คือคุณสมบัติทั้งหมดของโพสไบโอติกนะคะ ให้ บี พี แอล Postbiotic ช่วยดูแลคุณและคนที่คุณรักนะคะ
Herbenzyme.